ผ่านไปอีกครั้งกับช่วง Steam Sale ที่ผ่านมา เป็นไง รอบเนี้ยเสียหายกันไปกี่บาท และก็ได้เกมอะไรกันมาบ้าง ส่วนผมก็โดน Half Life ไป สอง ภาค บวกกับ Fallout New Vegas ไปอีกเกมหนึ่ง โดนไปเบ็ดเสร็จก็ประมาณ สามร้อย กว่าบาท เอาไว้รอบหน้ามาดูกันอีกทีว่าจะโดนอีกเท่าไหร่ แต่ประเด็นของวิดีโอตัวนี้เราจะไม่ได้มาพูดเรื่องนี้กัน สิ่งที่ผมอยากจะเล่าอยากจะแชร์ก็คือทำไมเราถึงถูกใจ Steam กันขนาดนั้น ทั้งๆที่แพลตฟอร์มเกมแท้มันก็มีเยอะมาก แต่ทำไมเราถึงยังยกให้ Steam เป็น the best of the best อยู่ดี ในวิดีโอตัวนี้เราจะมาคุยเรื่องนี้กัน ซึ่งขอบอกไว้ก่อนว่าผมจะไม่พูดถึงความเป็นมาของ Steam นะครับ ผมจะพูดแค่ว่าทำไมผมถึงชอบ และก็ยกให้มันเป็นผู้กล้าของวงการเกมก็แค่นั้น เอาล่ะ มารับชมกันเลยดีกว่าครับ ขออภัยสำหรับวิดีโอตัวนี้นะครับ เพราะว่าความจริงมันออกเสียงว่า Steam ไม่ใช่ Stream สงสัยจะ stream มากเกินไปจนเริ่มสับสนกับ Steam เอาเป็นว่าผมพูดถึง Steam ไม่ใช่ Stream กันแล้วกันนะ ขอเล่าย้อนไปอีกครั้งว่าผมรู้จัก Steam ได้ยังไง เหมือนผมจะเคยเล่าไปแล้วในคลิปประสบการณ์เกมเถื่อน แต่ก็ขอเล่าอีกทีแล้วกันเผื่อจะได้อินมากขึ้น ต้องขอยอมรับเลยว่าในช่วงปี สองพันสิบห้า ผมยังเล่นเกมเถื่อนอยู่เลย ขนาดเกมที่ผมอยากจะเล่นมากๆอย่าง Dying Light ผมก็ซื้อแผ่นเถื่อนมาเล่น จนมันมีอยู่วันหนึ่งที่ผมต้องเรียกว่ามันคือวันเปลี่ยนชีวิต มันคือวันที่ผมไปนั่งเล่นบ้านเพื่อนคนหนึ่งในช่วงมหาลัย พอไปถึงมันก็เปิด จี ที เอ ไฟว์ ออนไลน์ให้ผมดู และก็ดูเหมือนมันพยายามที่จะป้ายยาให้ผมไปเล่นด้วย แน่นอนที่รู้กันก็คือผมไม่ชอบ จี ที เอ แต่ก็นะ ตามมารยาท ก็ตอแหลไปว่าล้อล้อน่าสนใจอะโหลดจากไหนล่ะ มันก็บอกนี่เลย Steam ไปโหลดมาซะ แล้วก็จ่ายเงินผ่านบัตร จบ แถมมีเกมอื่นเต็มเลยนะ คือมึงต้องลอง ตอนนั้นผมตาลุกวาวเลย คือไอ้ที่ตาลุกวาวเนี่ยไม่ใช่เป็นเพราะ จี ที เอ แต่มันเป็นเพราะว่ามันมีเกมที่ผมอยากเล่นอยู่เยอะมาก และแน่นอนมันมี Dying Light อยู่ในนั้น แต่แบบโห ราคาเกือบ สองพัน เลยเหรอ คือเพื่อนผมมันก็พยายามจะป้ายยา แบบเฮ้ยมึงรอก่อนเดี๋ยวมันก็ลด พอได้ยินแบบนั้นผมรีบกลับห้องทันที และก็จัดการโหลด Steam ลงเครื่องแม้จะไม่มีเงินซื้อเกม เพราะถึงจะไม่ได้ซื้อก็ไม่เป็นไร แค่ได้ดูว่ามีเกมอะไรราคาเท่าไหร่บ้างก็พอใจแล้ว อารมณ์เหมือนคนส่องของใน Shopee นั่นแหละ ไม่ได้ซื้อได้ดูก็ยังดีว่า จนมาถึงวันที่ผมตัดสินใจโหลดเกมแรกมาลองเล่น นั่นก็คือ All is Dust มันคือเกม Horror ที่ผมก็ตอบไม่ได้ว่าสนุกหรือเปล่า เพราะตอนนั้นคอมพิวเตอร์ผมมันกากมาก เล่นได้แป๊บเดียวก็คือค้างเล่นต่อไม่ได้ แต่ถึงอย่างนั้นผมก็รู้สึกเลยว่าการโหลดเกมแท้มาเล่นเนี่ยมันง่ายจริงๆ แค่โหลดลงเครื่องจบ ไม่ต้องมา crack หรือมานั่งปวดกระบาลว่ามันจะเล่นได้หรือเปล่า และถึงแม้ว่าจะซื้อมาแล้วเล่นไม่ได้เพราะว่าเครื่องกาก Steam มันก็ยังมีระบบ refund ที่โคตรง่าย ขอแค่คุณเล่นเกมที่ซื้อมายังไม่ถึง สอง ชั่วโมง คุณก็สามารถกดขอเงินคืนได้โดยที่คุณจะได้รับเงินคืนภายใน สอง สัปดาห์ แต่ก็อย่าหัวหมอไปทำบ่อยก็แล้วกัน เพราะถ้าเกิดมันถี่เกินไป ไอ ดี คุณก็อาจจะโดนแบ็คลิสต์เลยนะ แต่ก็ด้วยเหตุผลที่มันง่าย แถมถ้าเกิดไม่ถูกใจก็สามารถคืนเงินได้อีก หลังจากนั้นผมก็ยาวเลยครับ ทั้งซื้อเกมด้วยบัตรของตัวเอง และก็ซื้อคีย์ผ่านร้านต่างๆมาจนถึงปัจจุบัน คือความจริงนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ผมเห็น Steam มาก่อน ในช่วงที่ผมยังเป็นเด็กร้านเกมผมก็เคยเห็นโคตรบ่อย คือถ้าจะบอกว่าร้านเกมมันมีเกมแท้ให้เล่นเหรอ เปล่าหรอก คือเขาเอาไว้ให้ login ไอ ดี เพื่อเข้าไปเล่น Dota ทู กันเฉยๆเท่านั้นแหละ ทำให้ตอนนั้นถึงแม้ว่าผมจะเห็นบ่อย แต่ก็ไม่ได้สนใจอะไรมันเลย จนมาถึงเวลาที่ผมได้สัมผัสมันจริงๆ ผมถึงได้รู้ว่าเนี่ยแหละ แพลตฟอร์มที่จะทำให้ผมเข้าถึงวงการเกมแท้ได้แบบจริงจัง และทำไมผมถึงกล้าตั้งชื่อคลิปว่า Steam คือผู้กล้าของวงการเกมแท้น่ะเหรอ มาลองมองย้อนกลับไปในช่วงที่เรายังเล่นเกมเถื่อนกันอยู่ ผมเป็นคนหนึ่งเลยอะที่อยากจะลองเล่นเกมแท้มานานมาก แต่ด้วยความที่เรายังเป็นเด็กเงินยังหาเองไม่ได้ การจะซื้อเกมแท้มาเล่นมันก็เลยกลายเป็นแค่ฝัน และผมต่อให้มีตังค์เลยก็ได้อะ การจะซื้อเกมแท้มันก็ต้องเดินไปซื้อในห้างอยู่ดี แถมไม่มีอะไรมา confirm ได้เลยว่าซื้อมาแล้วมันจะเล่นได้หรือเปล่า แน่นอนอะว่าถ้าซื้อมาแล้วเล่นไม่ได้ร้านเขาก็ไม่รับคืน ขนาดในวงการเกมเถื่อนด้วยกันมันยังมีความเสี่ยงเลย ในการโหลดเกมเถื่อนเกมหนึ่งมาเล่น มันก็ไม่มีอะไร confirm ได้เลยว่าเกมมันจะเล่นได้จริง แถมอินเทอร์เน็ตในช่วงนั้นมันก็โคตรช้า โหลดเกมขนาดแค่หนึ่งกิกะไบต์ล่อไปหลายชั่วโมง แถมยังต้องมาลุ้นอีกว่าเกมจะเปิดเล่นได้หรือเปล่า บวกกับตอนนั้นผมได้ยินมาว่าระบบของ Steam แม่งโคตรกาก ไหนจะความเร็วของอินเทอร์เน็ตและก็ราคาเกมที่ไม่เป็นมิตรกับชาวไทยเลย มันก็เลยบึ้ม กูกลับไปซื้อแผ่นเถื่อนแผ่นละแปดสิบบาทต่อน่าจะดีกว่า แต่เมื่อเวลาผ่านไปมาจนถึงเวลาอันสมควร ในเวลาที่อินเทอร์เน็ตบ้านเรามีความเร็วที่สามารถโหลดไฟล์หลายๆกิกะไบต์ได้ในเวลาสั้นๆ ราคาเกมใน Steam ก็พอที่จะเอื้อมถึงได้ และที่สำคัญระบบของ Steam ก็ถูกพัฒนาจนเรียกว่าสมบูรณ์แบบ ทุกอย่างมันก็เลย best match กันแบบที่พอดีเป๊ะทั้งจังหวะและก็เวลา จำได้เลยว่าตอนนั้นธุรกิจร้านขายคีย์เกม Steam เนี่ยโผล่มาเพียบเลย นัก cast เกมหรือว่า creator สายเกมหลายๆคนก็ได้เป็นสปอนเซอร์กันเยอะมาก นั่นแหละคือสาเหตุที่ทำให้ Steam บูมมากในบ้านเราเลย และเมื่อเรารู้กันแล้วว่าเกมแท้มันซื้อง่ายแค่ไหน มันก็เลยทำให้เราอยากจะลองไปดูเกมในแพลตฟอร์มอื่นๆบ้าง อย่างเช่นในตอนนั้น Battlefield โฟร์ ฮิตมากในยุคนั้น ก็ต้องนี่เลย Origin และก็ถ้าเกิดคุณอยากจะเล่น Far Cry คุณก็ต้องรู้จักกับ Uplay หรือถ้าเกิดคุณเป็นสายคอนโซลอย่าง PlayStation คุณก็ต้องคุ้นเคยกับ พี เอส Store และถึงแม้ในปัจจุบัน Steam จะมีคู่แข่งทางการค้ามากขึ้น อย่าง Epic Games ที่ใจป๋ากล้าเอาเกม Triple A มาแจกกันทั้งเดือน แต่ถามจริงมีสักกี่คนที่อุดหนุนเกมจาก Epic แบบจริงจังมั่ง อย่างผมเนี่ยไม่เคยซื้อเกมจาก Epic เลยนะ แต่มันก็ดันเสียตังค์ไปกับการซื้อลูกเล่นเสริมของ Unreal Engine แทนซะอย่างนั้น แถมบางทีเกมใน Epic Store มันก็ดันมีราคาล่อใจไม่ต่างจาก Steam เลย อันนี้ก็น่าสนใจนะว่าในอนาคต Epic จะกลายเป็นผู้นำแพลตฟอร์มขายเกมแทน Steam หรือเปล่า แต่ก็นั่นแหละ ถ้าเกิดไม่มี Steam ในวันนั้น ผมก็กล้าที่จะพูดเลยว่าหลายๆคนก็อาจจะไม่กล้าที่จะซื้อเกมแท้จากแพลตฟอร์มต่างๆแบบในวันนี้ เพราะฉะนั้น Steam เนี่ยแหละจึงกลายเป็นผู้กล้าของวงการเกมไปเลย เอาปรบมือสิ รออะไรล่ะ และสำหรับคนที่ไม่เคยลองเล่นเกมแท้นะครับ ผมอยากจะให้คุณลองเปิดใจโหลดแพลตฟอร์มพวกนี้มาดู แล้วคุณก็จะรู้ว่าเกมเถื่อนที่พวกคุณคอยหา crack หรือว่าไปหาซื้อแผ่นจากร้าน มันเทียบอะไรไม่ได้กับเกมที่มีผู้ดูแลอย่างถูกต้องพวกนี้ได้เลย คือเข้าใจอะว่าเศรษฐกิจมันแย่ แต่ฝั่งผู้พัฒนาเขาก็ต้องกินต้องใช้เหมือนกัน คือถ้าซื้อไม่ไหวก็รอมาลดราคาดีกว่าครับ ที่กับ OnlyFans ที่คุณแค่เข้าไปดูคุณยังเปย์กันได้ กับเกมแท้ราคาไม่กี่บาท ผมว่าไม่น่าจะใช่อะไรที่ลำบากสำหรับบางคนเลยนะ ลองดูครับ และคุณจะมีความสุขไปกับมัน หมายถึง Steam ไม่ใช่ OnlyFans โอเค แน่นอนว่ามันไม่ได้มีแค่เกม พวกซอฟต์แวร์ในการทำงานมันก็มีอีกเพียบ อย่าง Vegas Pro ที่ผมใช้ตัดต่อหรือว่า Action ที่ผมใช้แคปหน้าจอความละเอียดสูง ซอฟต์แวร์พวกนี้ผมก็ซื้อมาจาก Steam ทั้งนั้น มาช่วยกันครับ เพื่อให้นักพัฒนาเขาได้รับผลตอบแทนในการสร้างสรรค์ผลงานดีๆกลับไปบ้าง แต่ถ้าเกิดคุณคิดว่ามันแพงก็ยังไม่ต้องซื้อเดี๋ยวนั้น รอมาลดก่อนก็ได้ใช้เหมือนกัน หรือถ้าเกิดคุณอยากจะเล่นมากจริงๆ คุณก็จัด Day One ไปเลย ผู้พัฒนายิ้มแน่นอน และก็ทั้งหมดเนี่ยผมไม่ได้พูดถึงแค่ Steam นะ ไม่ว่าคุณจะเป็นสาวก Origin Epic Game หรืออะไรก็ตาม ทั้งหมดที่ผมว่ามามันก็คือเกมแท้ และก็ถึงแม้ว่าคุณจะนอกใจ Steam ไปสิงแพลตฟอร์มอื่นมาบ้างแล้วก็เหอะ สุดท้ายพอถึงช่วงเวลา Steam Sale หลายๆคนก็ต้องกลับมาซบอก Steam อยู่ดี แน่นอนว่าผมก็คือหนึ่งในนั้น ถึงแม้ว่าในตอนนี้ Steam อาจจะไม่ใช่แพลตฟอร์มที่ดีที่สุดสำหรับใครหลายๆคน แต่ก็เป็น Steam นี่แหละที่เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้วงการเกมเติบโตมาจนถึงทุกวันนี้ และสำหรับคนที่ใช้ Steam ซึ่งก็น่าจะทุกคนที่ดูคลิปนั่นแหละ คุณรู้จักกับ Steam ได้ยังไง หรือว่าเสียหายกับ Steam ไปกี่บาทแล้ว อย่าลืมมาแบ่งปันความเห็นลงกันในคอมเมนต์ด้วยนะครับโอเค สำหรับวิดีโอตัวนี้ผมก็ขอจบไปตรงนี้กันแล้วกัน นานๆทีคือได้ทำวิดีโอแบบที่ไม่ได้เจาะจงเกมอะไรพวกนี้ก็สนุกดีเหมือนกันนะ สนุกตอนคิดนี่แหละ ตอนตัดต่อตอนหาภาพเกมมาใส่นี่โคตรเหนื่อยเลย ถ้าเกิดอยากให้ทำอีกก็คอมเมนต์บอกกันแล้วกันนะครับ ยังไงก็มาติดตามกันแล้วกันว่าวิดีโอตัวหน้าผมจะเอาเรื่องไหนหรือว่าเกมไหนมาพูดถึง เอาล่ะ สำหรับวิดีโอตัวนี้ก็น่าจะสมควรแก่เวลากันแล้ว เช่นเคยครับ ถ้าเกิดคุณชอบวิดีโอตัวนี้คุณก็สามารถสนับสนุนผมได้ง่ายๆด้วยการกดไลค์และก็กดแชร์ และที่สำคัญเลยคืออย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆที่ผมจะลงในทุกสัปดาห์อย่างแน่นอน สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอตัวหน้า ขอให้ทุกคนมีความสุขและก็สนุกกับการเล่นเกม สวัสดีครับ